บิณฑ์ถวายเงินปึกใหญ่ช่วยวัด หลวงพี่พูดทั้งน้ำตา บิณฑ์มาโปรดพระไม่ใช่พระมาโปรดบิณฑ์ ล่าสุดนี้บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ดาราจิตอาสา พร้อมทั้งคณะ เดินทางมายังวัดป่าหลวงตาบัว ญาณสัมปันโน อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อถวายสิ่งของช่วยเหลือพระสงฆ์และชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะโดยบิณฑ์ได้พูดคุยกับรักษาการเจ้าอาวาสวัดวัดป่าหลวงตาบัว ถึงปัญหาที่ที่ต้องเจอตอนนี้ภายในวัด เนื่องจากไม่มีญาติโยมเข้ามาทำบุญ หลังจากสถานการณ์โควิดแพร่ระบาด รักษาการเจ้าอาวาสได้เผยว่า เมื่อก่อนมีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเข้ามาทำบุญ แต่พอโควิดระบาดจึงทำให้ไม่มีคนมาทำบุญแต่ยังมีรายจ่ายอยู่ โดยวัดจะต้องจ่ายค่าไฟฟ้า แม้ได้รับส่วนลดแล้วเดือนละ สี่ถึงห้า หมื่น จึงทำให้หนุ่มบิณฑ์ได้หยิบเงินในกระเป๋าปึกใหญ่ถึง สองแสน บาทมาถวายให้วัดค่ะ เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย เมื่อรักษาการเจ้าอาวาสเห็นเช่นนั้น ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่และร่ำไห้ออกมา พร้อมระบุว่าบิณฑ์มาโปรดพระไม่ใช่พระมาโปรดบิณฑ์ พูดอะไรไม่ออกแล้ว ขอให้พร เพราะบิณฑ์เหมือนมาโปรดพระขอให้เจริญ โดยระหว่างการให้พร รักษาการเจ้าอาวาสยังคงกั้นน้ำตาไม่อยู่และร่ำไห้ออกมา จึงทำให้หนุ่มบิณฑ์ที่นั่งรับพรอยู่ร่ำไห้ออกมาด้วยเช่นกัน ถือเป็นน้ำตาแห่งความปิติมากๆเลยล่ะค่ะ